หน้ารายการค่ะ Avanza ตัว E คันนี้ค่ะ ราคาเปิดประมูลในราคา 80,000 บาท
เชิญเลยค่ะ
ราคาได้นะลูกค้าจ๋า80,000 ค่ะ
ท่านใดมั่นใจเปิดราคาได้
มาจากเปิดราคาได้เลยค่ะ ราคานี้ตัว E ด้วย 80,000 บาท
เปิดราคาหลักหมื่นค่ะ
ดูชมพิจารณาตรวจสอบแล้วมั่นใจรับไปที่ราคา 80,000 บาท
ซื้อได้เปิดเลยค่ะลูกค้า
และสีขาวยอดนิยมนะคะ ราคาฟังได้ที่ราคา 80,000 ค่ะ
ล้อแม็กเปลี่ยนมาให้เรียบร้อย
พลาดไม่ได้เลยลูกค้าจ๋ารับราคาเปิดไปได้ราคานี้ค่ะ
ขอหนึ่งท่านเปิดราคาให้ก่อนค่ะ
ออนไลน์หน้าร้านดีคะตัดสินใจรับวันนี้ค่ะ แสดงเจตจำนงในการซื้อโดยวิธีการโชว์ wristband หรือ bid รับราคาได้เลย
ดูชมรถแล้วมั่นใจแล้วสามารถยกมือชู wristband ได้เลยค่ะลูกค้า
ออนไลน์ขอบคุณมากค่ะ ออนไลน์เปิดราคาไม่กดส่งแล้วนะ มีท่านไหนราคาได้มากกว่าเชิญค่ะ80,000 บาทราคาออนไลน์สู้ต่อ bid ต่อตามราคาได้ราคาได้ราคาดีราคาฟังได้นะ82,000
ออนไลน์
82,000 บาท82,000นับ 1 82,000นับ 2 84,000เก็บราคา84,000นับ1 84,000นับ 2 84,000 บาทออนไลน์ค่ะหมายเลข30338ได้มากกว่า 6,000ออนไลน์86,000นับ1 86,000นับ 2 86,000 บาทออนไลน์ค่ะหมายเลข30475มีมากกว่าแข่งขันราคา8,000ออนไลน์88,000นับ1 88,000นับ 2 88,000 บาทออนไลน์หมายเลข30338ค่ะได้มากกว่าสู้ราคาได้88,000
นับหนึ่ง นับสองออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง
บาทราคาอยู่ที่ทางออนไลน์ได้มากกว่าสู้ราคาได้เลยค่ะ88,000 บาทลูกค้าออนไลน์88,000 บาทค่ะนับ
ออนไลน์
90,000 ค่ะ 90,000 บาทเก็บราคา 90,000 บาทนับ1 90,000 บาทนับ 2 90,000 บาทราคาออนไลน์หมายเลข30475ได้มากกว่าแข่งขันราคาได้นะ
นับหนึ่งนับสอง
90,000 บาทราคาที่ลูกค้าทางออนไลน์นะ 90,000 บาทออนไลน์ 90,000 บาทนับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 90,000 บาทค่ะ ที่ลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลข 30475 30475 ประมูลได้ในราคา 90,000 บาท มีหมายเหตุเพิ่มเติมจากรายการแจ้งว่าเบรกจม แจ้งให้ทราบก่อนทำการประมูลแล้ว ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ